สวัสดีครับผมครูเจคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปต่อสายไฟที่ใช้ภายในบ้านกันว่ามีวิธีการต่อสายไฟอย่างไรและมีรูปแบบแบบไหนบ้างไปดูกันเลยครับ
การต่อสายไฟฟ้าที่นิยมใช้กันภายในบ้านมีอยู่ด้วยกัน 5 รูปแบบนะครับ คือ 1. การต่อหางเปีย 2 คือการต่อตรง 3 คือการต่อสายอ่อนเข้ากับสายแข็ง 4 คือการต่อแบบ 3 ทาง และ 5 คือการต่อแบบ 4 ทาง
ส่วนคลิปนี้นะครับผมก็จะพามาต่อ 3 แบบก่อนนะครับเพื่อที่จะไม่ให้คลิปวิดีโอมันยาวเกินไปก่อนที่เราจะไปต่อสายไฟกันนะครับเรามาดูความสำคัญของการต่อสายไฟก่อน 1. ป้องกันการเกิดอันตรายจากไฟฟ้าลดการเกิดไฟฟ้าลัดวงจร 2. ประสิทธิภาพในการนำไฟฟ้าได้ดีช่วยลดความร้อนบริเวณจุดต่อสายไฟ 3. มีความทนทานและอายุการใช้งานเพิ่มขึ้น 4. ช่วยป้องกันการเกิดขี้เกลือและคราบสนิม 5. ความเป็นระเบียบเรียบร้อยและความสวยงามเดี๋ยวเราไปดูกันว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการต่อสายไฟมีอะไรบ้างครับ
อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ในการต่อสายไฟภายในบ้านนะครับ ก็จะมีคือ 1. คีมรวม คีมปัดแหลม คัตเตอร์นะครับ แล้วก็อันนี้สายไฟ แล้วก็เป็นเทปดำ การต่อแบบหางเปียจะมีลักษณะก็คือเราจะนำสายไฟนะครับ มาไขว้กันลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับให้เราเนี่ยตีเกลียวหมุนเกลียวกันนะครับซึ่งลักษณะก็จะคล้ายๆเป็นแบบหางเปียเลยเรียกการต่อสายไฟแบบนี้ว่าการต่อแบบหางเปีย เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามีวิธีการทำอย่างไร ให้เราปอกฉนวน นะครับ โดยประมาณนะครับสัก1นิ้วนะครับ ทั้งสองเส้นนะฮะ ก็คือเราจะได้สายไฟประมาณนี้ หลังจากนั้นวิธีการต่อแบบหางเปียให้เรานำสายไฟ เส้นใดเส้นหนึ่งนะครับทำลักษณะเป็นไขว้อย่างนี้ โดยให้มีองศานะครับประมาณ 45 องศา หรือจะ 30 องศาก็ได้ แต่โดยปกติเนี่ยผมจะใช้ประมาณ 30 องศานะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรานำ คีม นะครับจับแบบนี้ให้แน่นนะครับ จากนั้นหลังจากนั้นนะครับให้เราจับคีมอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับให้เรา ใช้คีมปากแหลมนะครับไขว้เข้าไป นะครับไขว้ลักษณะนี้เข้าไป การต่อแบบนี้นะครับคือจะต้องให้ มันได้มุมนะครับมันถึงจะสวย นะครับแล้วก็ค่อยๆพันเกลียวไปแบบนี้ เมื่อเราโอเคแล้วนะครับเราก็ตัด นะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้ แบบนี้เราเรียกว่าการต่อแบบหางเปียจะนิยมใช้มากเช่นเวลาเราเดินสายไฟภายในบ้านมาแล้วเราต้องการที่จะจ้ำสายไฟระหว่างสายเมนกับสายสวิตช์เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับให้เรา นำเทปดำ เวลาการพันเทปดำพันตั้งแต่ฉนวนขึ้นไปนะครับแบบนี้ นะครับในการพันเทปดำนะครับเราก็จะต้องดึงนะครับดึงเทปดำด้วยทุกครั้ง เห็นไหมครับเราก็จะพันไปแบบนี้ เวลาพันเราพันเลยขึ้นไปนะครับ พอเลยเสร็จแล้วนะครับมันก็จะมี ลักษณะนะครับที่มันเลยไปให้เราพับครับ แล้วเราก็พัน พับอีกทีนึง นะครับลักษณะแบบนี้ ครับแบบนี้ นะครับ
ต่อไปเรามาดูข้อดีข้อเสียของการต่อแบบหางเปียกันนะครับ ข้อดีครับก็คือ 1. สายไฟเนี่ยสัมผัสกันแน่นหนาโอกาสหลุดยากมากนะครับ 2. กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ดี สายไฟสัมผัสกันแน่นหนา 3. เป็นวิธีการต่อที่ง่ายที่สุด ส่วนข้อจำกัดนะครับหรือข้อเสียก็คือ 1. ไม่เหมาะกับงานที่ต้องการแรงดึงสูง 2. จำเป็นที่จะต้องหุ้มฉนวนอย่างดีเพื่อป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร เดี๋ยวเราไปดูวิธีการต่อแบบที่2ครับ นั่นก็คือวิธีการต่อสายไฟแบบต่อตรงครับ
ต่อไปเป็นวิธีการต่อสายแบบต่อตรง ลักษณะของการต่อตรงเนี่ยก็คือจะมีลักษณะ นำสายไฟเส้นที่1กับเส้นที่2เนี่ยมาต่อกันลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูนะครับวิธีการให้เราปอกฉนวนประมาณ1นิ้ว เสร็จแล้ววิธีการต่อให้เรานำสายไฟ2เส้น มาทาบกันแบบนี้
หลังจากนั้นให้เราใช้คีมปากแหลมจับบริเวณตรงกลางของจุดรอยต่อของเรา แล้วก็ใช้คีมรวมจับ ปลายสายแต่ละข้างนะครับ โค้งขึ้นมา เพื่อที่เราจะต้องตีเกลียว ขั้นตอนนี้ถือว่าสำคัญเราจะต้องรัดให้แน่นตั้งแต่ช่วงต้น ถ้าเกิดเรารัดไม่แน่น ก็จะทำให้สายไฟของเรานั้นหลวม ในการพันเราจะพันไปทีละด้านนะครับ
แบบนี้ นะครับ หลังจากนั้นเราค่อยๆใช้ครีมนะครับ ค่อยๆหนีบ
ช่วงนี้สำคัญนะครับ เราต้องใช้คีมไล่ๆหนีบให้แน่น เท่าที่จะแน่นได้ เพื่อที่จะให้สายไฟของเรามีความแน่นเพิ่มมากขึ้นครับ
นะครับแบบนี้เสร็จแล้วนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเราก็ค่อยเก็บรายละเอียดนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้
เรามาดูข้อดีข้อเสียของการต่อสายไฟแบบต่อตรงกันครับ ข้อดีครับคือ 1. กระแสไฟฟ้าเนี่ยจะไหลผ่านได้ราบรื่นมากกว่าการต่อแบบอื่น 2. ลดการสูญเสียพลังงานในจุดต่อ 3. ลดการเกิดขี้เกลือหรือคราบสนิมที่บริเวณจุดต่อ ส่วนข้อจำกัดนะครับก็คือ 1. ไม่เหมาะกับงานที่ใช้ในพื้นที่แคบ 2. จำเป็นที่จะต้องหุ้มฉนวนอย่างดี เพื่อป้องกันการเกิดไฟฟ้าลัดวงจรครับ
ต่อไปครับแบบที่3การต่อสายอ่อนกับสายแข็ง
มีลักษณะคือการนำสายไฟสายแข็งกับสายไฟสายอ่อนเนี่ยมาต่อเข้าด้วยกันนะครับ โดยส่วนปกติที่เราจะพบกันภายในบ้านก็คือจะเป็นการต่อสายไฟสายแข็งออกจากตัวสวิตช์แล้วก็จะไปต่อเข้ากับขั้วหลอดไฟหรือสายที่ออกจากหลอดไฟนะครับ
การต่อนะครับเราจะต้องปอกตัว ฉนวนนะครับของสายแข็งก่อนนะครับ ปอกก็ประมาณนิ้วหนึ่งนะครับหรือน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับเสร็จแล้วนะครับเราจะได้ลักษณะอย่างนี้ นะครับวิธีการนะครับก็ต้องปอกตัว สายอ่อน สายอ่อนเวลาเราปอกนะครับจะเป็นลักษณะเป็นเส้นฝอยอย่างนี้นะครับให้เราก็คือม้วนก่อนนะครับจัดให้มันเป็นเกลียวนะครับให้มันเป็นลักษณะไม่ ให้เป็นเส้นรวมเส้นก่อนนะครับให้ได้ประมาณแบบนี้ เสร็จแล้ววิธีการนะครับง่ายมากก็คือให้เราเนี่ยนะครับนำสายอ่อนนะครับคือพันเข้าไปเลยลักษณะแบบนี้ นะครับตีเกลียวเข้าไปเลย นะครับแบบนี้ โดยการนำสายเข้าไปตีเกลียวนะครับก็คือให้เราเนี่ยใส่ให้อยู่ตรงประมาณครึ่งหนึ่ง และให้สายแข็งนะครับเหลือปลายเอาไว้ หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการ นะครับ พับ นะครับสายแข็งลงมาวิธีการพับค่อยๆพับนะฮะเดี๋ยวมันจะหักนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เราทำการหนีบฮะ ครับ เราก็จะได้ประมาณนี้ นะครับนี่อยู่แล้ว หลังจากนั้นนะครับเราก็ใช้เทปดำพัน วิธีการพันนะครับเราจะต้องพันตั้งแต่ฉนวน นะครับ พันเข้าไป นะพันเข้าไป นะครับก็จะได้ประมาณนี้ นะครับนี่คือวิธีการต่อ สายไฟอ่อนเข้ากับสายแข็งนะครับ
เรามาดูข้อดีข้อเสียของการต่อสายไฟแบบสายอ่อนกับสายแข็งกันครับ ข้อดี 1. มีความยืดหยุ่นและปรับแต่งได้ตามความต้องการ 2. ต่อง่ายและรวดเร็ว 3. เหมาะกับงานพื้นที่ที่ต้องการความเคลื่อนไหวบ่อยครั้ง ส่วนข้อจำกัดนะครับก็คือ 1. ความแข็งแรงน้อยกว่าการต่อสายไฟแบบประเภทเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเราใช้สายอ่อนกับสายอ่อนมาต่อด้วยกัน ก็ลักษณะนี้จะมีความแข็งแรงมากกว่า แต่ถ้าเกิดกรณีเราเอาสายคนละประเภทกัน แล้วนำมาต่อด้วยกัน ก็จะมีความแข็งแรงเนี่ยน้อยกว่านะครับ 2. ครับ การนำกระแสไฟฟ้าลดลงเมื่อเทียบกับสายประเภทเดียวกัน เหมือนกันเลยครับ ถ้าเกิดเราเอาสายแกนเดียวกับสายประเภทอื่นที่ไม่ใช่แกนเดียวมาต่อด้วยกัน การนำกระแสไฟฟ้าก็จะลดลงนะครับ
ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้เนื้อหาสาระอย่างนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ